เขาจริงใจกับคุณนะคะ ไม่ได้คุยเล่นๆว้าย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่า ช่วงนี้ใครมาคุยกับคุณบ้างไหมต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าเขาเข้ามาด้วยความจริงใจไม่ได้คุยเล่นๆนะจ๊ะ นะ <laughs> และถ้าเกิดว่าเรากำลังสงสัยอยู่ว่าเขาจริงใจหรือเขาเข้ามาคุยกับเราเล่นๆวันนี้ไพ่ชี้ทางใจกับแม่หมออั้มธรรมทาโร่มี 5 วิธีที่จะเช็คว่าเขาจริงใจหรือว่ามาคุยเล่นๆให้คุณได้ฟังกันเดี๋ยวขอเปิดไพ่ดู 5 พลังงานนะคะ 5 ข้อแล้วกันนะว่าจะมีแนวทางไหนในการเช็คได้บ้างว่าเขาจริงใจหรือว่ามาคุยกับเราเล่นๆอ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ The Emperor Six of Wands Temperance Princess of Cups Two of Pentacles ครบถ้วนแล้วทั้ง 5 วิธีนะเดี๋ยวมาสรุปกันเลยว่า 5 วิธีในการเช็คว่าเขาจริงใจกับคุณหรือว่าเข้ามาคุยแบบเล่นๆข้อที่ 1 ค่ะ ความสม่ำเสมอ ถ้าเกิดว่าเขามาคุยกับคุณแบบสม่ำเสมอไม่ใช่มาหายหายแสดงว่าเขามีความตั้งใจหรือมีความจริงใจที่จะเข้ามาคุยกับคุณหรือมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะนะไอความสม่ำเสมอนี่ไม่ได้หมายความว่าหายไม่ได้นะบางทีเขาอาจจะมีธุระปะปังบ้างนะคะเขาอาจจะหายไปบ้างแต่ว่าเขาก็จะมีความสม่ำเสมอในการเข้ามาคุยกับเรานะคะอันนี้คือข้อที่1เนาะข้อที่2เขาพูดถึงอนาคตกับคุณบ้างหรือเปล่านะคะไม่ใช่คุยแบบจบๆไปวันๆน่ะไม่มีการพูดถึงอนาคตนะคะถ้าเกิดเขามีการพูดถึงอนาคตบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ว่าอยากจะพัฒนายังไงอะไรยังไงอันนี้ดูเหมือนกับว่าถ้าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตกับเราบ้างแสดงว่าเขามีความจริงใจให้กับเรานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่พูดเลยเหมือนพูดคุยเล่นๆสนุกๆไปวันๆคุยแต่เรื่องของวันนี้อะไรเงี้ยให้มันผ่านไปแต่ละวันน่ะอันนี้แสดงว่าเขาอาจจะยังไม่ได้จริงจังหรือว่าจริงใจกับเรามากนักนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดเขาพูดถึงเรื่องอนาคตบ้างมีพูดถึงบ้างว่าในอนาคตนะเขาอยากจะมี ความสัมพันธ์ที่ดีอย่างไรนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแสดงว่าเขามีความจริงใจกับเราอยู่ในระดับหนึ่งเลยเนาะ3การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคะถ้าเกิดว่าเขาพูดและเขาทำด้วยเช่นบอกว่าจะมาหาและเขาก็มาหาจริงๆกับพูดเฉยๆว่าจะมาหาแต่ไม่เคยมาหาเลยสักทีนะอันนี้แสดงว่าเขาอาจจะยังแบบไม่ได้จริงใจกับเรา 100% แต่ถ้าเกิดเขาพูดเมื่อไหร่ว่าเขาจะมาหานะแล้วเขาก็มาหาได้จริงๆอันนี้แสดงว่าเขามีความจริงใจกับเราเนาะข้อที่4เปิดเผยตัวตนของเราดูเขาไม่หลบไม่ซ่อนเขากล้าที่จะพาเราไปเจอกับใครๆนะเขาไม่ได้แบบแอบแอบหลบๆซ่อนๆแสดงว่าเขามีความจริงใจให้กับเราแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เขาหลบๆซ่อนๆเราไม่กล้าให้เราไปเจอใครไม่กล้าให้เราเห็นใครอันนี้แสดงว่าเขาอาจจะยังแบบไม่ได้จริงใจกับเรา 100% เนาะข้อที่5ท่าทีต่อความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วเขาบ่ายเบี่ยง แสดงว่าเขาอาจจะยังไม่ได้จริงใจกับเรา 100% นะแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์และเขามีท่าทีที่จริงจังพูดอย่างจริงใจเลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเขามีความจริงใจให้กับเรานะคะและนี่คือ5ข้อที่เป็นวิธีการในการเช็คว่าเขาจริงใจหรือว่าไก่กาจริงใจหรือว่ามาคุยกับเราแค่เล่นๆไปวันๆโอ้นะทวนอีกทีนะข้อที่1ความสม่ำเสมอ ข้อที่2มีการพูดถึงอนาคต ข้อที่3มีการกระทำที่ตรงกับคำพูดข้อที่4เขาเปิดเผยตัวตนของเราและข้อที่5ท่าทีต่อความสัมพันธ์ดูชัดเจน และนี่คือ5ข้อหากคุณนะคะเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะแล้วไปเช็คเขาดูแล้วเนี่ยมีอยู่ใน5ข้อมีอยู่บ้างแสดงว่ามีลุ้นเหลือเกินว่าเขาน่าจะมีความจริงใจให้กับคุณถ้าเกิดมันไม่ครบนะถ้ามันครบ5ข้อก็คือชัวร์ป้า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 เลยว่าเขาน่าจะมีความจริงใจให้กับเราเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ครบก็ต้องบอกเลยว่าไอ้ความไม่ครบเนี่ยแสดงว่าเขาอาจจะยังมีความไม่แน่ใจไม่มั่นใจอะไรบางอย่างซึ่งมันพัฒนาได้มันเติมเต็มได้แล้วก็สร้างเสน่ห์ให้ตัวเองให้เต็มที่นะทำความสัมพันธ์นี้ให้ดีเมื่อเขามั่นใจเต็มที่5ข้อนี้น่าจะเต็มอย่างแน่นอนเพราะพลังงานของคุณมันดีอยู่แล้วคุณถึงได้เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นั่นเอง นะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไว้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ